เจ้าเข้าว่าเจ้าคุยกับสองคนนี้ก่อนดีกว่า
ได้เลย
หรือเห็นยัง
ตรงไหนตรงไหน
อาจูจู
ในในในบอกอะ
ห่าวหนาวแห่
ทำอะไรอาจูจู
ว่ามามาหาเพื่อน
ระวังมาดี
อาจูจูรู้จักคนนี้หรือเปล่า
เวียงเวียงมันขายแพงอ่ะรู้ว่าถังเรา
อาจูจูรู้จักคนนี้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะตรงไหนวะเนี่ย
ผมเนี่ยเนี่ย
บักลีหรือชื่ออะไรเนี่ยห่าว
ข้าชื่อบัง
ฮะ
บังน่ะ
บังเหรอ
อาจูจูไม่รู้จักใช่ไหม
ไม่รู้จักอ่ะบัง
โอเคงั้นเดี๋ยวข้ามีธุระเขาเล็กน้อยน่ะ
ได้อ๋อมีเรื่องกันเหรอ
ไม่ได้มีเรื่อง
ถ้ามีเรื่องกันที่นี่เขาเขาวักเขาวักกังแบกลูกผู้ชายหางหลังยิงกังเลยนะเว้ย
โว้ระวังหน่อยสหาย
สายว่าไง
ว่าว่าใครใครชนะว่าเดินพังได้ด้วยนะเว้ยว่าเดินพังด้วยนะ
วักวักวักกันตรงทางรถไฟอ่ะ
ใช่เมื่อกี้มี
ไฟเท่านั้นไม่เอาปืนพิเศษ
ใช่กล่องนั้นนี้มีแล้วคู่นึงอ่ะว่าว่าให้ระวังผู้ชนะด้วยพังเหลือง
พังเหลืองเลยนะ
ใช่ใครชนะเอาไหม
แต่ว่าเดิมพังทีละหนึ่งหมื่นเหรียญอะสิ
โอ้โหหนึ่งหมื่นเหรียญไม่ได้
หนึ่งหมื่นเหรียญว่าเรื่องไหนค่าพันองพานางค่านงค่านางอีกอ่ะ
เออมันสูงไป
ใช่ค่าทีงงทีงางด้วย
พวกข้าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอ่ะ
อ๋อไม่มีปัญหา
ใช่แล้วไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน
อ๋อโอเคโอเคคุยกัน
ข้าจะคุยกันเรื่องธุรกิจเฉยๆน่ะ
อะไรไล่ไล่โชคดีโชคดี
เจอกันอาจูจู
เจอกัน
เจอกันอะไรท่านสหายอาจูจูใช่ไหมกางเกงท่านไปไหน
โว้ดูเขาแต่งตัวสิ
กำลังไปแก้ไข
เอาว่าเจ้าต้องรีบไปเลยดีกว่าก่อนรัฐบาล
รัฐบาลเห็นเจ้าจะโดนเหมือนน้องข้านะ
ใช่แล้ว
เหียงเหียงหมกแล้วเนี่ย
ท่านมีอะไรจะคุยกับข้าหรือ
เหียงหมกแล้ว
มาคุยกันตรงนี้ดีกว่าตรงนี้มันกลางกลางถนนนะท่านเดี๋ยวม้ามาลากเราไปด้วยเอาละเหมือนตอนที่เราอยู่ แอล เอ เลยบรรยากาศตอนนี้
ใช่แล้วล่ะ
อันนี้เป็นร้านป้าจิ๋ม
ใช่แล้ว
เจ้าไม่น่ารู้จักพวกข้ารู้จักกันดี
อืม
เราไปคุยในร้านกันดีกว่า
ได้เลย
ป้าจิ๋มขออนุญาตนะ
ตะลือคงไม่ว่าอะไรนะ
เอาละเดี๋ยวข้ายืนตรงนี้เจ้ากันคนละโต๊ะเลยคนละเก้าอี้นะมีใครดื่มไหม
อ๋อข้าไม่ดื่มนะท่าน
ท่านคำเดิมนะ
เอาละสายข้ามีอะไรจะคุยด้วยนะ
ว่าไงท่าน
เอาละท่านบอกว่าท่านมีสหายยี่สิบกว่าคนใช่ไหม
ใช่ท่าน
แล้วท่านพักอยู่ที่เทเบิลวีชใช่ไหม
ใช่ครับท่าน
แล้วท่านมีคนที่อยู่ตอนนี้จำนวนกี่คน
อืม
หืม
ตอนนี้เหรอ
อืม
สหาย
ประมาณหลักๆก็น่าจะประมาณห้าหกคนได้
อืม เอาละข้าว่าท่านควรจะเป็นคู่ค้ากับพวกข้าไว้นะ
ยังไงล่ะท่าน
เพราะว่าท่านมีจำนวนสหายที่มากโข
ลองเสนอมา
เวลาท่านจะหาซื้ออะไรหรือต้องการอะไรท่านควรจะมาขึ้นโดยตรงได้ที่นี่หรือเรียกว่าซื้อของผ่านพวกข้าดีไหมล่ะ
พวกข้ามีขายให้ได้ทุกอย่าง เจ้าต้องการ
อืม
ดีไหมล่ะท่าน
ก็ดีนะ
อืมเอาละ
แต่ในราคาไหนล่ะ
เรื่องราคาก็คงจะต้องคุยกับเจ้าของที่ถือของนั้นๆเข้าใจไหม
อืม
แล้วพวกท่านได้ไปรับปากใครไว้หรือเปล่า
รับปากอย่างนั้นเหรือ
ได้ไปติดต่อซื้อขายการค้าอะไรกับพวกเขาไหมพวกอื่นอ่ะ
โอ้ข้าเพิ่งอพยพมาข้ายังไม่รู้อะไรมากหรอก
อืม
มีท่านเนี่ยที่มาติดต่อข้า
เอาละต่อจากนี้เจ้าและกวนของเจ้าหรือว่าสหายของท่านจะต้องซื้อของผ่านพวกข้าโดยเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้าข้ารู้ว่าท่านแอบไปซื้อกับเจ้าอื่นเจ้ากับข้าถือว่าเป็นศัตรูกันเข้าใจไหม
ข้าก็เพิ่งมานะท่านข้ายังไม่รู้อะไรมากหรอก
ท่านเข้าใจไหมหืม
ข้าขอคิดก่อนได้ไหมท่าน
ข้าให้เวลาท่านสองคนปรึกษากันทางขวามือนี้ไม่ใช่นอกร้านทางขวามือที่มีเทียนจุดอยู่เห็นไหม
ได้เลยท่าน
เอาล่ะเชิญ
อา
พวกคง
ลาต่อไปจะเป็นครอบครัวจีน
มีใครชื่อโนเอลกับเมา
ข้างในนี้มีใครชื่อโนเอลบ้าง
ใครไม่เกี่ยวกับอาจูจูออกไปก่อน
โอ้โอ้โอ้
ที่มาตามหาคนนะ
ฉันมาตามหา
นี้ไม่มีคนชื่อโนเอล
และเมาเทนล่ะ
ไม่มี
มีอะไรหรือ
แกใส่หน้ากากทำไม
เจ้ามีอะไรหรือ
ว่ามาหาเหลียงเฉย
ไม่มี
มาหาเสียงเสียงอะไรหรือ
เหลียงเหลียงเหลียงว่าลงเหลียงเหลียงว่าลงหน้าประตูอ่ะเลยมาเรื่องหา
งังลือลี่ลี่เก๋เหลียงอะไรลี่หลอกหลอกอะไรอะไร
ไม่เดี๋ยวข้ามีอะไรคุยกับ
ไม่เป็นของจริงเหรอ
เราไป
กับคนจีนแล้วข้ามีอะไรคุยกับอาจูจูนี่ด้วย
ถ้าไม่อยากมีปัญหาก่อนเราเริ่มงานนะ
โอ้โห
ไว้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องข้าจะพูดครั้งสุดท้ายถ้าไม่เกี่ยวออกไป
ไม่ใช่ว่าอ้วนนะเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้ารู้แล้วอาจูจูข้าอยากเสนออาจูจูเรื่องหลุมศพน่ะ
หลุมศพเหรอ
แล้ว
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าเราแบ่งกันเป็นช่วงเวลาได้ไหมกลางคืนฟ้าเริ่มมืดเดี๋ยวพวกข้าช่วงเช้าพวกท่าน
แล้วหรือหรือมีกังกี่คงเนี่ย
ข้ามีเยอะ
โอ้ยมีเยอะก็กินหมูแล้ว
ได้แล้วพวกข้าก็ใจอยากใจดีกับพวกลือเอาไว้น่ะ
ไอ้อย่างนี้คุยกันไล่อย่างเงี้ยคุยกันยาวเลย
ไหมล่ะเราแบ่งกันเวลากันไหมล่ะ
ได้
พอฟ้าตกเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวพวกข้าออกออกไปขุดแล้วเจอใครพวกข้าก็แค่ยิง
แล้วหรือเล็งเล็งหลุมไหนไว้อ่ะพอยกหลุมใหญ่ให้หรือเอาไหม
เฮ้ยมันเล่นไอ้นี่ได้เหรอ
ใหญ่ไงเนี่ย
ทำมีทำดูได้เหรอ
ยกให้ลื้อเลยเอาเลยปกติพวกอัวไม่ค่อยได้ไปอ่ะส่วนใหญ่พวกอัวไปก็ไม่ได้แบบพวกอัวไปร่างกายอย่างเดียว
อืมแต่ว่าอยากได้หลุมเล็กด้วยสิหลุมใหญ่เอาไว้ปะทะน่ะ
ใช่ไว้ปะทะอย่างเดียว
หลุมเล็กหลุมเล็กส่วนใหญ่จะเอาไว้ไว้ขุดน่ะแบ่งกันได้ไหม
หลุมเล็กตรงไหนอ่ะตรงทางเบอร์วิกเหรอ
ใช่แล้ว
ไล่ไล่ไล่
ผมว่าก็ใส่หน้ากากแบบนี้แหละ
แต่มันมีคงใส่หน้ากากแบบหรือหลายคงเลย
นั่นแหละส่วนใหญ่เป็นพวกข้านั่นแหละ
ไล่หลีไล่หลีและคงข้างหลังหรือนี่พวกหรือเหรอ
ใช่แล้วใช่เด็กไม้
เฮ้ยไล่อยู่ไล่อยู่สองไล่อะเนี่ยมากไล่อยู่
ใช่ไหมล่ะพอฟ้าพอเริ่มสว่างเดี๋ยวพวกข้าออกได้ไหมถ้ามืดเมื่อไหร่เดี๋ยวพวกข้าเข้า
ไล่ไล่ไล่ลี แล้วหรือกี่โมงถึงกี่โมงล่ะเอาแบบเวลาได้ไหมบางวันบางบางวันมันมืดเร็วอ่ะบางบางบางเช้าเช้าเร็ว
อืมคิดว่าไงอ่ะเรื่องเนี้ยข้าก็ไม่ค่อยแน่ใจเลยสิถ้ามันเป็นอย่างเนี้ย
เอาละเดี๋ยวไว้เราเก็บไว้คุยกันตอนที่สหายเรากลับมาแล้วกันนะ
อ่ะเดี๋ยวข้าติดต่อไปได้ไหมอาจูจู
ได้ได้แต่หรือหรือคุยกับพวกว่าพวกเรียวเหรอ
อะไรนะ
หรือคุยกับพวกหรือเอ้ยว่าหรือกับคุยกับพวกว่าพวกเรียวเหรอ
ใช่แล้ว
ได้แล้วคนแล้วคงอื่นล่ะพวกหรือไม่ไปคุยเหรอ
ไม่คุย
ไม่ต้องจัดการมาให้หมดใครเป็นศัตรูมันต้องถูกฆ่าใช่ไหม
ใช่แล้ว
แสดงว่าถ้าเจอพวกอึงเลือกก็จะยิงใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใครเป็นไส้ศึกมันต้องถูกฆ่าแน่นอน
ข้าให้เกียรติพวกเจ้าก่อนไงไม่อยากข้ามหน้าข้ามตา
ได้งั้นอาเป็นรู้จักกันมานางอาแบเดี๋ยวเรื่องนี้ติดต่อติดต่ออาโคยได้เลย
ได้
ติดต่ออาโคยได้
ได้อายุ
แล้วรู้รู้จักอาโคยไหมอาโคยอาโคย
อ๋ออาควยใช่ไหม
อาโคย
อาโคยอาโคยเว้ยเว้ยไง
เอาละแล้วหรือผู้โอ้ไม่ใช่ของข้าสินะขออภัย
ของวัวของพวกวัว
โอ้ขออภัย
นั่นแหละเดี๋ยวข้าไปหาที่แทมเบอร์บ่อยๆเดี๋ยวข้าขอธุระตรงนี้ก่อน
ได้ได้
มาให้อาโคย
เจอกัน
เจอกันเจอกัน
ไว้พบกัน
แห่เจ๊เสียเราซื้อใจเจ้า
เจีย
ได้เจี้ย
ขอไอ้นี่นะ
อ่าบอกไอ้นี่ดิชิตัง
เฮ้ย
เช่าเช่านะเช่าเช่านะ
คิดตังมาจากไหนวะ
หมาใช่ไหมเช่าเช่าน่ะ
ข้าไม่รู้ละข้าพูดตามเขาเอาละท่านสองคนคิดว่ายังไงหรือ
ถ้าข้าต้องรอท่านลุงข้าก่อนได้ไหม
ท่านลุงเจ้าอย่างนั้นเหรอ
ใช่
งั้นข้าต้องรอท่านใช่ไหมหืมหรือว่ายังไงดี
ผมแบบนี้ว่าท่านสามารถรอได้หรือเปล่าดีกว่า
ข้าจะได้อะไรล่ะถ้าข้ารอ
อาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่านี้แค่นั้นท่าน
ข้าขอท่านคนละสองร้อยห้าสิบเหรียญได้ไหมข้ารอ
สองร้อยห้าสิบเหรียญสองร้อยได้ไหมท่าน
อืมสหายว่าไง
สองร้อยคนละสองร้อยใช่ไหม
ใช่ท่าน
ร้อยสามสิบได้ไหม
ท่านอย่าต่อข้าเลยข้าเพิ่งมา
ท่านต่อข้าไม่ใช่ข้าต่อท่านนะ
อ๋อโทษทีท่าน
เอาว่าสลับกันนะท่าน
พอดีข้าเบอร์อะท่าน
เออว่ารักแถบ
โอ้
เอาละตัดสินใจได้ไหมถ้าไม่ได้ข้าจะช่วยท่านตัดสินใจนะ
ได้ ได้ท่านสองร้อยสามสิบ
ดีเลยล่ะค่าสลักเลขนำโชคไว้ที่สามหนึ่งเก้า
สามหนึ่งเก้าท่านชื่อ
ข้าจะบอกในตอนที่เจ้าให้คำตอบกับข้าแล้วโอเคไหมยังไงเจ้าก็รู้ถิ่นฐานข้าอยู่แล้ว
ได้เลยท่านข้าขออีกรอบ
เอาละ
สลักท่านอะ
ข้าสลักไว้ที่สามหนึ่งเก้านะเลขนำโชคเหมือนมีคนจะมานะสหายด้านหลังหน้าประตูนะเอาละพวกท่านเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วท่านเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้ามาให้คำตอบ
เอาละขอบใจท่านมากที่เสียสละเวลามา
ได้เลยท่าน
เป็นไงท่าน
แล้วพบกันสหายขอ
แล้วข้าต้องจ่ายเงินกับใคร
สองคนที่ยืนอยู่คือพวกเจ้าหนึ่งคนและเป็นข้าหนึ่งคนถูกไหม
ใช่
ข้าสลักไว้ที่สามหนึ่งเก้า
โอ้
เมื่อกี้
เอาละ
ข้าให้ท่านละกัน
ขอบใจ
ถือว่าเป็นสินน้ำใจที่ท่านรอ
เดี๋ยวข้าเดินไปส่ง
ได้เลยท่าน
เชิญเอาละเอาละเอาละแล้วพบกันสหาย
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยสรุปยังไง
แล้วพบกัน
สหาย
เรียบร้อย
ไปพบกันท่าน
ได้เลย
อย่าลืมมาตามนัดล่ะนัดแล้วต้องตรงเวลาถ้าท่านไม่ตรงเวลาอีกครั้งข้าจะไม่เตือนนะ
ได้เลยท่าน
อาจจะบอก
เออเวลาไหนท่าน
สามทุ่ม
สามทุ่ม
เวลาสากล
ใช่แล้วล่ะ
ที่นี่ใช่ไหมท่าน
ที่นี่ห้ามเลทแม้แต่ ศูนย์จุดหนึ่ง วิหรือติดลบห้ามมาก่อนมาตรงเวลา
โอ้โห
โว้สวัสดีสหาย
ล้อเล่นมาก่อนได้แต่ท่านจะรอ
ท่านเพิ่งมา
แต่ห้ามสาย
ใช่แล้วข้าเพิ่งมา
ท่านเพิ่ง
เจอกันที่นี่ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วอันนี้มันร้าน
ร้านป้าจิ๋ม
โอ้
ร้านป้าจิ๋มใช่แล้ว
ท่านเผลอหลับยาวเลยสินะ
ถ้าน้องข้าอยู่ก็จะคอยขายข้าวขายสเต็กให้
คงจะมีนางบำเรอบำเรอท่านอย่างงามเลย
ไว้เจอกันท่าน
ใช่แล้วอ่ะ
โอ้เขาได้จับไปที่ไอ้จอนเจ้าไหมล่ะ
จับแล้ว
โอ้มันสู้ไหมล่ะ
สู้มือนะ
โอ้เอาละเอาละเอาละ
แจ็คไปไหนมาวันนี้
ข้าไปอ่าไปหลับ
ไปติดสาวมาใช่ไหม
ข้าไปหลับนอนมา
เอาละข้าจะบอกข่าวดี
ว่าไง
ข้าตีปืนแตกไปสองครั้งแล้วท่าน
มึงคิดว่าไงตาคิดว่าไงตาขออาสา
เจ้าจะตีอีกไหมล่ะ
โว้
แต่ข้าไม่มีของนะข้าถามไปงั้นแหละ
พวกคนจีนมีไหมล่ะเจ้าลองถามดู
เออ
เจ้าถามดูว่าข้ามีเงินอยู่
ไออะไรปืนขายไหมอะ
หรืออยากไล่ปืนอะไรอ่ะ
อะไรปืนไอ้นี่เลยปืนดำอ่ะไอ้ดับเบิลอ่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวเขาว่ากังว่ามีว่ามีอะไรจะบอกด้วย
ยังไง
อีอีเปียงมือปึงอ่ะตรงเนี้ยเสื้อขาวอ่ะอีบอกว่าอยากเดี่ยวอ่ะใครก็ไล่
อืม
คนไหนหรือ
พังนะตรงนี้เลยมือปึงอ่ะ
โอ้แต่ข้าไม่เห็นเขาน่ะ
อ้าว
เวง
เสื้อขาวเลยท่าน
เขาเห็นข้านอนเขาเห็นเอ้ยไข่เขานอนสลบอยู่ท่าน
ใช่แหละ
เวง
อ๋อคนนี้หรือเปล่าที่มาซุ่มยิง
โอ้ไอเวนี่มันยิงข้าไว้นะอาเจกจะรับมันเป็น
งานจากกลางไม่ใช่พวกว่าไม่ใช่พวกว่าเว้ยไม่ใช่พวกว่า
บอกว่าเป็นมือปืนมันเป็นมือปืน
เอา งี้ข้าไม่คุยกับ
เฮ้ยใครยิงปืนวะ
พวกที่โดนพวกข้ากระทืบไปแล้ว
ไอ้เพิ่งมากอง
โว้โว้นั่นสิ
ก็ดูเขาสูงหรอก
นั่นอะไรนะนั่นอะไรนะเขามาหาท่านหรือ
ตรงไหนอ่ะ
ด้านหลังท่านนะ
บอกลีหนีหาหนาวแห่
นี่นี่เราเฮ่เว้ย
อ้าวก็เพิ่งกังนี่หว่ากังเอาอีกแล้ว
อืมท่านหมอบกันทำไมหรือ
เสียงปืนอ่ะระวังโดนลูกหลงแล้วเว้ย
ที่นี่มันยิงกันเป็นของเล่นเลยล่ะท่าน
นั่งแหละก็ต้องยิงระวังเลย
โดยเฉพาะสาย
โอ้โหโอ้โห
ของแท้ของแท้
แล้วเลือกยืนทำไมล่ะรู้วิ่งดิเว้ยเฮ้ยวิ่งคง
หมอกอะไรหรือมันไม่มีหมอกลงนะท่าน
หมอบเว้ยเว้ยเฮ้ย
มันมีหมอกตรงไหนหรือท่าน
หมอบเว้ยว่าหมอบหมอบไม่ใช่หมอบ
อ๋อหมอบอย่างนั้นหรือ
ใช่ใช่ท่านหมอบต้องหมอบให้ไว
ไม่มี
งั้นกระสุน
เว้ยเฮ้ย
บางทีอาจจะลงทิศมาท่าน
ของแท้นี่คืออะไรหรือท่านข้าไม่เคยพบเคยเจอคำศัพท์นี้มาก่อนเลยล่ะ
มึงจะได้ยินมาครูเหมือนกันนะท่าน
ของแท้นี่คืออะไรหรือ
เออเอาซักเลย
ข้าก็ไม่ทราบท่าน
ซักเลย ซักเลย
เออเออ
เอาเอาใช้ชื่ออีกเอาเอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้ยยังดูเว้ย
ซักเว้ยซักเอาซักเอา
เอาเว้ยเอาเอาเว้ย
โว้
ท่านน้อง
มักกังเช็คเลย
มีอะไรหรือท่าน
ไม่ที่นี่ป่าเถื่อนจัง
ควักปืนใส่ข้ามีอะไรหรือ
โอ้โห
สหายโอ้ข้าว่าที่นี่เหมือนจะเป็นชุมชนแออัดแล้วล่ะสหาย
โอ้
ใช่ใช่ไหม
โอ้
โอ้โหโว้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 เอ้าทำไมเจ้ายิงกันเองล่ะท่าน
ไม่เกี่ยวโอ้ไม่เกี่ยวไอ้เว
โอ้ไม่เกี่ยวเว้ยไม่เกี่ยว
อะไรขึ้น
ไอ้เวงเฮ้ย
ไอ้เวงนี่เวงใครวะ
มันเป็นที่ร้องทหารอะไรวะ
ข้าว่ามันชุมชนแออัดแล้วล่ะท่าน
หมอบ
ตอนนี้ข้ารู้สึกข้าเจ็บมากข้าโดนยิงที่ขา
หมอกอีกแล้วเหรอท่านหมอกตรงไหนหรือข้าไม่เห็นหมอกเลย
ท่านหมอบหมอบหมอบ
หมอบหมอบหมอบ
โว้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  โว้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 โอ้นี่เจ้าเองหรือ
แล้วเขายิงขู่พวกข้างนอก
อืม
ขอเข้าไปแอบในร้านก่อนนะคะ
เจ้าตัวไหนยังอาละวาดไม่พอ เอากับเพื่อนข้าไหม
อืม
ไอ้ใครอาละวาดกลางสั่งสู้กลางแบ่งลูกผู้ชายเลยตัวตัวกลางเลยเอาดิ
ทางรถไฟเลยเว้ย
ท้ายว่าเรากลับกันดีกว่าเราไปทำงานธุรกิจเราต่อ
ข้ารู้สึกว่าข้าโดนยิงที่ขาน่ะท่าน
ไม่ใช่
เล็กน้อยแผลใกล้หัวใจ
ลูปิเนียมาตีปืนกันดีกว่า
ไปกันเถอะ
ว่าไง
โอ้
โอ้ยเว้ย
โอ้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 
เลยมองเลย
หมอกอีกแล้วหรือท่านหมอกอยู่ตรงไหนหรือท่านหมอกอยู่ตรงไหนหรือ
หมอบเว้ยอีกเวงเฮ้ย
หมอกอยู่ตรงไหนหรือท่านข้าไม่เห็นหมอกแม้แต่อันเดียวเลยล่ะ
ตรงเนี้ยหรือเราหมอกสี่หมอกอะหมอกอะก้งอะหมอก
หมอกหรือไหนหรือหมอก
หมอกคือก้งอะละครั้ง
ก้ง
ได้แล้วอ่ะ
ก้งนี่คืออะไรหรือท่าน
ก้งอะก้งอะก้งลงอะ
ก้งก้ง
ก้ง
ก้ง
ใช่
หมายถึงตูดข้าใช่ไหม
ไม่ใช่
ยุทธวิธีการโผ
ทางไงไงบอกเรื่องหน่อย
วิธีการโผ
ว่ามา
อ่าดู
อ่าโอ้ยจับตาดูไว้
ขึ้นมา
อ่ะโอ้โห
โอ้โห
อันนี้มันทหารนี่หว่า
เช็คพักสู
รถนั่น
ท่านต้องเรียนรู้ไว้
หรือเป็นมือฝึกแน่เลยนะเนี่ย
ท่านเจ็บไหมล่ะท่าน
เล็กน้อยเล็กน้อย
สั่งก็เสียเลย
ที่เวียดนามข้าหนักกว่านี้อีก
อ๋อ
โอ้โหเว้ยเฮ้ยนักรบมาเอง
หรือหรือไปโลกกับใครวะที่เวียดนาม
ตอนนี้เวียดนามมีใคร
นะ
หรือไปโลกกับใครที่เวียดนาม
กับแผ่นดินเล็ก
อ๋อใช่ใช่
ไอ้
สงครามกลางเมือง
ว่าขอขักนิดนึงนะหรือดูตรงนู้นสิทำไมโป๊เปิดขนาดนั้นไอ้เวงเอ้ยถอดเสื้อ
โอ้อะไรกันเต็มไปหมดเลยนะ
หรือต้องไปเช็คหรือต้องไปเช็คหน่อยแล้วเอาสิ
ไปสิไปเช็คดิ
โอ้โหทำไมกลุ่มนั้นมันโหดร้ายจัง
เวงเอ้ยถอด
จะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
ถอดเสื้อกันหมดเลย
ถ้าพวกพวกลื้อดงเดี๋ยวโอ้ช่วย
มีอะไรหรือท่าน
ชายชะกันเลย
มีอะไรกันหรือ
สั่งยาไม่วิ่งหนีแน่นอน
พอดีว่าท่านคนนี้เขาจะคุยกับท่านนะ
โอ้คนไหนหรือ
เสื้อขาวเนี่ย
ใครมีพอมีกระสุนขายให้ข้าไหม
ข้าไม่เห็น
ข้านักกระสุนยิงเล่นหมดแล้ว
ตรงนี้มันแออัดนะท่านข้าว่า
ท่านหายตามเข้ามาหน่อย
เอ้ยโอ้โหเราจะได้ดูคงจริง
ยังไงดีนะ
เราอยู่เมืองนี้ไม่ค่อยได้นะคงเรื่องเยอะ
โอ้ถ้าพวก
แม่มดน่าจะเล่นงาน
ไม่รู้ข้าหลบในร้านก่อน
ที่ไหนก็อยู่ไม่ได้
ถ้าเป็นเสื้อขาวข้าเห็นนอนอยู่ตรงนั้นนะท่าน
ทีคงได้ย้ายไปอยู่ตรงนี้
เหตุตายแต่เขายืนอยู่ข้างหลังท่านเอง
ใครเป็น
อยู่ยังไม่มีงานข้างนะ
ข้าไม่เห็นไม่เป็นไร
ออกหลังร้านไหมล่ะ
แต่ได้ยินเสียงไหม
เป็นนักธุรกิจ
ไม่ได้ยินท่าน
นี่ไงล่ะนักธุรกิจ
แน่ท่าน
อะไรนะท่าน
สิ
อ้าว
ตรงนี้มันเป็นชุมชนแออัดไปแล้วหรือ
ไอ้แสตอนแรกมันมีแค่พวกเรานะ
เหมือนว่าแม่มดจะสงสัยในตัวเรานะ
ข้าว่าเราไปหาลูมิเนียมาตีปืนกันดีกว่า
ใช่แล้วล่ะ